สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชมเหรียญหลวงพ่อทองอยู่ วัดท่าเสาจังหวัดสมุทรสาครครับ ครับก็เป็นเหรียญที่สวยงามมากครับสำหรับเหรียญนี้สภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับเป็นเหรียญรุ่นพิเศษ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ สำหรับหลวงพ่อทองอยู่ครับท่านเป็น หลานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ แล้วก็ เป็นศิษย์ร่วมสำนักครับกับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับผู้สืบสานตำนานผงยาวาสนาจินดามณีครับ ครับก็เป็นเกจิดังครับของจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ เหรียญนี้สวยจริงครับ การตัดข้าง ความคมชัดครับตึงเหรียญตึงมากครับ ขอบเป็นสัน นะครับ ดูช่วงหูครับ ด้านหน้ามีโค้ดนะครับโค้ดตีชัดเจน ใบหน้าดวงตาหลวงพ่อเหมือนมีชีวิตเลยครับ เหรียญนี้มีมิติที่ สวยงามมาก ครับช่างแกะเก่งมากครับสำหรับเหรียญนี้ ครับประวัติของท่านก็ไม่ธรรมดาครับ ร่ำเรียนวิชามากมาย จากหลายหลากอาจารย์นะครับ วัตถุมงคลของท่านก็เป็นที่นิยมนะครับของลูกศิษย์ลูกหา นะครับ